ถ้าพูดถึงนักสร้างแรงบันดาลใจ เราก็คงจะนึกถึงคนมากมายที่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจบนโลกใบนี้ แต่ได้มีนักสร้างแรงบันดาลใจคนหนึ่งที่ได้แตกต่างจากคนอื่น ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ นักสร้างแรงบันดาลใจคนนี้ เขาเป็นคนที่ทำให้เราตระหนักและเป็นที่ประจักษ์ได้ว่า คนเราทุกคนสามารถพัฒนากันได้ และเราเองก็สามารถไปยังจุดที่เป็นความฝันของเราได้เช่นกัน หากว่าเรามีการฝึกฝนพัฒนาตัวเอง และความฝันนั้นเป็นไปตามโลกแห่งความเป็นจริงที่สามารถเป็นไปได้ นักสร้างแรงบันดาลใจคนนี้ยิ่งมีความน่าสนใจเข้าไปอีก เพราะเขานั้นไม่ใช่คนทั่วไป แต่เขาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นกลุ่มคนที่มีความต้องการพิเศษ หรือเราเรียกว่าเด็กพิเศษนั่นเอง ซึ่งนักสร้างแรงบันดาลใจคนนี้นั้น เขาได้ทำให้เราเห็นว่าเด็กพิเศษก็สามารถพัฒนาได้เช่นเดียวกัน เพราะเขาเป็นหนึ่งในคนที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นกลุ่ม Asperger Syndrome ซึ่งจัดว่าเป็นกลุ่ม Autism Spectrum Disorder หรือกลุ่ม Autistic ในปัจจุบันนี้ นักสร้างแรงบันดาลใจคนนี้ก็คือ Susan Boyle สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงนักสร้างแรงบันดาลใจคนหนึ่งซึ่งได้สร้างแรงบันดาลใจไปทั่วทั้งโลกเลยนะก็คือคุณ Susan Boyle Susan Boyle เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากจะหยิบยกออกมา เพราะว่าเขาเป็นคนที่พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าทุกอย่างสามารถพัฒนากันได้ แม้กระทั่งคนที่มีข้อจำกัดหรือข้อบกพร่องบางอย่าง เขาก็สามารถพัฒนาได้เช่นเดียวกัน คือนักสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยมีกันทั่วโลกครับเต็มไปหมดเนาะแต่ว่าคนนี้มีความแตกต่างตรงที่ว่า Susan Boyle เนี่ยเราจัดได้ว่าเขาเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือเราเรียกง่ายๆก็คือเป็นเด็กพิเศษคนหนึ่งนั่นแหละ ซึ่ง Susan Boyle เนี่ยเขาเป็นเด็กพิเศษกลุ่ม Asperger Syndrome หรือในปัจจุบันเนี้เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม Autism Spectrum Disorder หรือ ASD หรืออธิบายง่ายๆคือเป็นเด็กออทิสติกหรือเป็นกลุ่มออทิสติกในปัจจุบันนี้ที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยในปัจจุบันนี้นั่นเองครับหรือจะเรียกว่า High Functioning Autism ก็ได้ ซึ่ง เขาเนี่ยก็คือ ผมขอยกตัวอย่างเขามาเล่าในคลิปนี้เพราะว่าด้วยความที่ว่า เขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยตระหนักได้ว่าแม้กระทั่งเด็กพิเศษก็สามารถพัฒนาได้ สามารถไปถึงฝันได้ เช่นเดียวกัน แต่ความฝันนั้นก็ต้องเป็นความฝันที่เป็นความจริงด้วยนะ ที่มันสามารถเป็นไปได้จริง ๆ ไม่ใช่ความฝันที่แบบโอ้แบบฝันว่าอยากจะไปดาวพฤหัสในปีนี้อะไรแบบนี้ซึ่งเป็นความฝันที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ อะไรแบบนี้เราอยู่บนโลกความเป็นจริงด้วยเนาะซึ่ง Susan Boyle เนี่ยความฝันก็คือเขาอยากจะเป็นนักร้องเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขานั้นมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะซึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของข้อบกพร่องของกลุ่ม Asperger Syndrome ในหลาย ๆ คนนะอาจจะไม่ได้เป็นทุกคนแต่หลาย ๆ คนเป็นกันนะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีอุปสรรคเป็นอย่างมากนะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไปเล่าเรื่องของเขากันให้ทุกคนรู้จักเขาครับว่าคนนี้ทำไมผมถึงยกให้เขามาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจในคลิปนี้ครับว่า เรา อยากจะมาพูดถึงเขาในคลิปนี้คือจริงๆเนี่ย ด้วยความที่ว่าส่วนหนึ่งผมก็ทำเนื้อหาหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับเด็กพิเศษหลายๆตอนเนาะแล้วก็ช่องเราเน้นทางด้านนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะยกคนนี้เข้ามาเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่ผมมองว่าจะเป็นหนึ่งในนักสร้างแรงบันดาลใจที่เป็นเด็กพิเศษเนาะที่ทำให้เราเห็นได้ว่าเด็กพิเศษสามารถพัฒนาได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบ Susan Boyle กันทุกคนนะครับผมเพียงแค่เอาเรื่องราวของเขาเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเฉยๆแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบ Susan Boyle อะไรไม่ใช่นะครับเราทุกคนเนี่ยต่างมีคุณค่าและมีความสามารถมีคุณค่าในตัวเองที่เราสามารถสร้างและมอบให้กับโลกนี้ โลกใบนี้ได้ในแบบฉบับของเราเองเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบ Susan Boyle เพียงแค่ว่าผมอยากจะยกเรื่องราวของเขามาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเท่านั้นเองครับ เรามาทำความรู้จักกับ Susan Boyle กันครับนะประวัติของ Susan Boyle เนี่ยคือ Susan Boyle เป็นคนสกอตแลนด์เนาะแล้วก็วัยเด็กของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากเพราะว่าเธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเข้าสังคมและการสื่อสารเป็นอย่างมากนะแล้วก็เธอเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ดูเป็นอะไรที่ตาม character ของคนที่เป็นกลุ่ม High Functioning Autism หรือ Asperger Syndrome นะครับแล้วก็เธอถูกวินิจฉัยว่าเป็น Asperger Syndrome ด้วยนะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ สิ่งที่เธอเป็นมันเลยทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาหลายๆเรื่องเช่นเธอเนี่ยเป็นคนที่คนไม่ค่อยอยากคบหาคุยด้วยเธอเป็นคนที่แบบเพื่อนมองว่าเธอเป็นคนตลกเป็นตัวประหลาดๆนะแล้วก็เธอเนี่ยถูกแกล้งนะครับนะถูกแกล้งอยู่เรื่อยๆนะครับถูกดูถูกถูกสังคมตีตราอะไรแบบนี้แล้วก็เธอเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงด้วยนะเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการร้องเพลงไม่ตรงคีย์คือต้องเข้าใจก่อนครับว่า Susan Boyle นะครับเป็น Asperger Syndrome ซึ่งปัจจุบันอยู่ในกลุ่ม Autism Spectrum Disorder หรือ ASD หรือ Autistic แบบที่เป็นอาการเล็กน้อยในปัจจุบันนี้นะคือคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงได้ในหลายๆคนเพราะด้วยความที่ว่าลักษณะของคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารทางอารมณ์นะครับแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่ติดเสียง monotone อะไรแบบนี้เนาะอะไรแบบนี้ได้แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการบังคับเสียงให้มันตรงคีย์อย่างเงี้ยมันจะยากครับนะหรือการสื่อสารทางอารมณ์ในการร้องเพลง มันก็จะมีผลเพราะว่าการร้องเพลงต้องใช้อารมณ์ในการสื่อสารก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้อารมณ์ในการร้องเพลงได้อะไรแบบนี้เขามีอารมณ์นะเขามี feeling แต่ว่าเขาถ่ายทอดได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลมาถึงการร้องเพลงได้เลยทำให้กลุ่มออทิสติกหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงบางคนเนี่ยร้องเพลงไม่ได้เลยบางคนร้องเพลงได้แต่ว่าก็ร้องได้ไม่ตรงคีย์บังคับเสียงให้ตรงคีย์ไม่ได้รู้ทั้งรู้ว่าเสียงตรงคีย์เป็นอย่างไรแต่บังคับให้มันตรงคีย์ไปได้อย่างเงี้ยในหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะอันนี้รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารทางอารมณ์หรือว่าการใช้อารมณ์ในการถ่ายทอดทางเสียงเพลงด้วยก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นผลลัพธ์จึงออกมาว่าออทิสติกหลายๆคน ก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงเป็นอย่างมาก แต่ว่าไม่ได้เป็นกันทุกคนนะครับบางคนอาจจะไม่เป็นก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเท่าที่สังเกตเห็นจะเป็นกันเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงบทสรุปก็คือ Susan Boyle เนี่ยชีวิต ในวัยเด็กเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการที่แบบดูเป็นคนมึนๆ ดูเป็นคนแบบกวนๆอะไรแบบนี้ตาม character ของเด็กกลุ่มนี้นะก็ทำให้เขาเนี่ยถูกแกล้งอะไรแบบนี้นะถูกคนบูลลี่ ถูกคนตัดสิน ถูกคนตีตราอะไรอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารและการเข้าสังคมเป็นอย่างมากครับ อันนี้คือตามประวัติที่ผมได้ไปหามาครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ Susan Boyle แตกต่างจากคนทั่วไปก็คือ Susan Boyle มีลักษณะของความหมกมุ่นบางอย่างครับนะซึ่งเป็นเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นของกลุ่มออทิซึมนั่นแหละนะมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยหมกมุ่นอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะหมกมุ่นเรื่องที่ตัวเองชอบ ซึ่งเธอก็หมกมุ่นเรื่องที่ตัวเองชอบจริง แต่บังเอิญว่าเรื่องที่ตัวเองชอบดันเป็นเรื่องการร้องเพลง เธอชอบร้องเพลงเป็นอย่างมากนะนั่นคือสิ่งที่ตัวเองหมกมุ่นนะแต่เธอเนี่ยร้องไม่ได้ร้องไม่ดีเลยนะครับร้องไม่โอเคเลยในตอนแรกเนาะเธอเคยไปเรียนร้องเพลงมา ครูสอนร้องเพลงเนี่ยถึงกับเคยบอกว่าไปทำอย่างอื่นเถอะ <laughs> ร้องเพลงไปเนี่ยอาจจะไม่รุ่งนะครับไปทำอย่างอื่นดีกว่าแบบนี้เนาะแต่สุดท้ายเนี่ยเธอไม่สนใจเพราะเธอชอบร้องเพลงเธอก็ฝึกฝนมันฝึกฝนหมกมุ่นแต่เรื่องของการร้องเพลงแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองเรื่องของการร้องเพลงมาเป็น10 ปีจนกระทั่งเธอสามารถร้องเพลงได้ในที่สุดนะแต่มันมีสิ่งที่ น่าสนใจยิ่งกว่านั้นเพราะเธอไม่ได้ร้องเพลงได้ธรรมดาธรรมดาแต่หลังจากนี้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเธอไปออกรายการ British Got Talent แต่แล้วชีวิตของเธอก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเธอได้เข้าร่วมการแข่งขัน British Got Talent ฤดูกาลที่ 3 ในปี 2009 ในตอนแรกที่เธอเข้ามาในสตูดิโอเธอก็ได้ยืนพูดคุยกับกรรมการซึ่งดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ดูแล้วคนก็ไม่ค่อยจะสนใจอะไรเท่าไหร่นักเพราะว่าเธอเนี่ยออกแนวที่แบบขี้เล่นแล้วก็อาจจะแบบเล่นอะไรแปลกๆอารมณ์เหมือนกับว่าเล่นมุกแป๊กๆหน่อยๆครับมันก็เลยทำให้ดูแล้วแบบออกแนวตลกๆฮาๆแล้วก็ประกอบกับรูปร่างภายนอกของเธอด้วยทำให้แบบคนดูในสตูดิโอก็อาจจะรู้สึกเฮฮาสนุกๆอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมากมายส่วนกรรมการก็ได้พูดคุยสอบถามเธออะไรแบบนี้ก็เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะแต่แล้วทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปอารมณ์ในห้องสตูดิโอได้เปลี่ยนไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนไปตลอดกาลก็คือเมื่อเสียงดนตรีของเพลง I Dream a Dream เริ่มขึ้นเธอก็ได้เริ่มต้นร้องเพลงนี้ขึ้นนะเมื่อเธอได้เริ่มต้นร้องเพลง กรรมการตะลึงครับเพราะร้องดีมาก คือร้องจนกระทั่งกรรมการตะลึงแล้วก็คนทั้งฮอเนี่ยต่างแบบ งงมึนแล้วก็แบบตะลึงกันไปหมด จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย เพลงจบด้วยการที่เธอร้องเพลงจนจบแล้ว ทั้งฮอลุกขึ้นยืนตบมือให้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Susan Boyle ในรายการ British Got Talent ซึ่งนั่นคือความภาคภูมิใจและ เป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝันตลอดว่าเธออยากเป็นนักร้อง และเธอได้สำเร็จในการที่ร้องเพลงในรายการ British Got Talent แล้วก็คนทั้งหอก็ได้ ต่างตบมือให้คุณคิดตัวเองแล้วกันว่ามันสุดยอดแค่ไหนกับการที่ร้องเพลงจบแล้วคนทั้งหอต่างลุกขึ้นยืนตบมือให้ นั่นคือความสุดยอดอย่างหนึ่งที่ซูซานได้จากรายการ British Got Talent ในปี 2009 ครับ หลังจากที่เธอได้ออกรายการ British Got Talent แล้วนั้น เธอก็มีชีวิตที่เปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะเธอเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกอย่างรวดเร็ว แล้วก็เธอเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงไปเลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่ไม่รู้จักเธอเนี่ยไม่รู้จักเบื้องหลังของเธอมาก่อน อาจจะเข้าใจว่าเธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลง แต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะครับ ความเป็นจริงเนี่ยเธออาจจะมีพรสวรรค์ก็ได้ แต่ว่าด้วยข้อบกพร่องของเธอที่เป็นกลุ่ม Asperger Syndrome ทำให้เธอเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการร้องเพลง แต่ด้วยความรัก พอรักในสิ่งนั้นก็หมกมุ่นนะครับในสิ่งนั้นด้วยความรักและความหมกมุ่นของเธอ และความรักที่เธอต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือพัฒนาในเรื่องการร้องเพลง เธอจึงสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้น และพัฒนาตัวเองและก้าวข้ามข้อบกพร่องของตัวเอง ขึ้นมาเป็นคนที่ร้องเพลงในรายการ British Got Talent และมีคนลุกขึ้นยืนตบมือให้หลังจากที่ร้องเพลงจบได้ นี่คือความสุดยอดของ Susan Boyle คือจริงๆเนี่ย Susan Boyle เนี่ยไม่ใช่แค่นักร้องอาชีพแล้วครับ มันเกินคำว่านักร้องอาชีพไปแล้วนะครับนะมันเป็นนักร้องที่แทบจะเป็นนักร้องที่โอ้โห คือต้องลองไปฟังนะครับ ใครไม่เคยฟังเพลงของเธอโดยเฉพาะเพลง I Dream a Dream นะครับต้องลองไปฟังนะครับโอ้โหซึ่งอะไรที่สุดยอดมากนะครับที่ บอกไม่ถูกจริงๆนะครับ ฟังแล้วขนลุกอ่ะเอาแบบนั้นเลยแล้วกันนะ ก็อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกเอาไว้ครับว่า ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ แม้กระทั่ง Susan Boyle ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเด็กพิเศษกลุ่มหนึ่งที่มีข้อบกพร่องบางเรื่อง แต่ว่าเขาก็สามารถฟันฝ่าตัวเอง และสามารถพัฒนาข้อที่เป็นข้อจำกัดหรือข้อบกพร่องนั้นจนกระทั่งตัวเองสามารถ ขึ้นมาเป็นแนวหน้าหรือขึ้นมาระดับที่ เป็นนักร้องระดับแนวหน้าได้เนาะซึ่งมาด้วยความสามารถด้วยไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยอะไรแบบนี้ด้วยนะครับมาด้วยความสามารถที่เธอสามารถร้องเพลงได้จริงๆอะไรแบบนี้นะและใครจะไปรู้ว่าจากจุดเริ่มต้นในวันนั้นในการพัฒนาตัวเอง จนกระทั่งในที่สุดเธอสามารถทำในสิ่งที่ ยิ่งไม่น่าเชื่อเข้าไปได้อีกก็คือเธอสามารถร้องเพลงต่อหน้าพระพักตร์ของ ควีนอลิซาเบธที่2ได้ในงาน กีฬาแห่งหนึ่งในปี 2014 นี่คือ Susan Boyle ที่อยากจะให้ทุกคน รับรู้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จัก เรื่องราวของเขา ว่าจากเด็กในวันนั้นที่เคยถูกแกล้ง เคย ร้องเพลงไม่ได้ เคยถูกครูบอกว่าเลิกร้องเพลงไปเถอะ แต่เพราะความชอบและการพัฒนาตัวเองของเธอ จึงทำให้เธอฟันฝ่าอุปสรรคและขึ้นมาเป็นแนวหน้าของ นักร้องและสามารถร้องเพลงต่อหน้าควีนอลิซาเบธที่ 2 ได้ครับ สุดท้ายผมก็อยากจะฝากข้อคิดไว้ว่า ทุกคนสามารถพัฒนากันได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กทั่วไปหรือว่าเด็กพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสามารถพัฒนากันได้หมดครับ เพียงแค่ใจคุณอยากพัฒนาคุณก็สามารถพัฒนากันได้ Susan Boyle อันที่จริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปที่เหมือนกับเราทุกคนนี่แหละเขาก็ไม่ได้วิเศษหรืออะไรมากมายเขาก็คือมนุษย์เดินดินเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่เขามีก็คือเขาใช้ แรงผลักดันหรือว่าแรงขับของเขาที่มาจากความรักในการพัฒนาตัวเอง หากใครไม่รู้จักเบื้องหลังของเขาอาจจะเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการร้องเพลง ถ้ามาดูแค่รายการ British Got Talent เนี่ยไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเขาเคยมีปัญหาเรื่องการสื่อสารและการร้องเพลงมาก่อนเนาะแต่นั่นแหละครับก็คือเขาสามารถใช้จุดนั้นเป็นแรงผลักดันของเขาได้ จากเด็กที่มีข้อบกพร่องในเรื่องของกลุ่มอาการ Asperger Syndrome ที่มีข้อบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารและทักษะสังคม และการร้องเพลงด้วยจนกระทั่งสุดท้ายสามารถขึ้นมาเป็นนักร้องได้ แล้วก็สุดท้ายเขาก็ออกอัลบั้มด้วยเนาะก็ลองไปฟังอัลบั้มของเขาได้นะครับ ผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าสุดท้ายแล้ว อย่าตัดสินคนจากเท่าที่ตาเห็น เพราะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงว่า เบื้องหลังของเขานั้นเป็นอย่างไรบ้าง Susan Boyle ถ้าเรามองแต่เท่าที่ตาเราเห็นก็คือจากที่เขาเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว เราก็จะเข้าใจว่าเขาเป็นนักร้องที่แบบก็ธรรมดาก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่เป็นนักร้องที่แทบจะเป็นระดับโลกคนหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่เมื่อเรารู้เรื่องราวเบื้องหลังของเขาแล้ว ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ผมจึงยกตัวอย่าง Susan Boyle ขึ้นมา เพราะเขาคือนักสร้างแรงบันดาลใจตัวจริง และเขาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กพิเศษ และเด็กทั่วไปทุกคน และคนทุกๆคนเลยว่าทุกอย่างสามารถพัฒนาได้หากมีปัจจัยที่เหมาะสม เพียงแค่ใจคุณอยากเปิดการพัฒนาตัวเอง เพียงแค่นี้คุณก็มีชัยชนะเกินครึ่งแล้ว แล้วที่เหลือจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาช่วยส่งเสริมทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ